คุณบ้าง นะเหมือนกับที่คุณอยากจะไปตรวจ ดี เอ็น เอ แม่แตงโมเนี่ย คุณจะรู้สึกยังไง
อืม
แค่นี้เขาก็บอกว่าเขาเสียหายนะผมก็เป็นการแสดงความเห็นว่าเนี่ยคุณแม่เขาก็เล่าให้ผมฟังว่าเนี่ยไม่น่าจะไปว่าเขาแบบนี้เลยนะทั้งๆที่เขาทั้งๆที่เขาเป็นแม่จริงๆเนี่ยประเด็นมีแค่นี้
หลังจากนี้เราแจ้งความกลับไหมฮะ
ก็เดี๋ยวรอให้พนักงานสอบสวนเขามีความเห็นทางคดีก่อน
อืม
นะครับ
ค่ะแล้วสรุปหมายจับที่ออกมานี้มันเผยแพร่ทางสื่อได้ยังไงครับ
ก็ทางสถานีตำรวจเขาก็บอกเขาไม่ได้เป็นคนปล่อยแต่เราก็ไม่รู้ว่าทำไม ไอ้เครือข่ายที่เป็นเขาเรียกอะไรกองเชียร์อาชญะถึงรู้ว่ามีหมายจับ
อ่า อืม
ทั้งๆที่ฝ่ายสืบสวนรองผู้กำกับสืบไม่รู้เรื่องเลยแสดงว่าหัวหน้าสถานีรู้เรื่องหรือเปล่า เพราะเป็นความลับขนาดในโรงพักยังไม่รู้เลยว่ามีหมายจับผมกับหมิว ตะกี้เห็นนะ
ค่ะ
เออตำรวจในโรงพักไม่รู้เลย
อยากทราบว่าตัวคุณพี่เองแล้วก็พี่หมิวเองเนี่ยทราบได้ไงครับว่ามีหมายจับ
ก็ก็เมื่อวานนี้เป็นข่าวไงว่ามีหมายจับกระจาย
คือรู้จักข่าวเลยใช่ไหมครับ
รู้จักข่าวเลยแล้วก็ผมก็เลยสงสัยว่า ท่านผู้กำกับรู้เรื่องไหม ทำไมเครือข่ายของคุณอัจฉริยะจึงรู้หมดว่ามีหมายจับเอ่อผู้รองผู้กำกับสืบสวนยังไม่รู้เลย
ค่ะ
ทำไมมันเป็นความลับมาก
อาจารย์ครับถามถามประเด็นของเราได้สอบถามกับพนักงานสอบสวนไหมว่าเรื่องของการออกหมายเรียกมีการออกหมายเรียกไปไหม
เออ ยังยังยังไม่มีใครตอบเลย
เราได้ถามไปไหม
ถามแต่ไม่มีใครตอบ
ไม่มีใครตอบ
เออ
มันเป็นสิ่งที่เราควรต้องต้องรู้ได้ไหม
ควรต้องรู้แต่เขายังยังไม่ตอบไงตอบไหม
คือเมื่อวานได้ข่าวว่าพี่หมิวได้โทรถามกับทางสภด้วยใช่ไหมครับกับสำหรับตำรวจเจ้าของคดี
เขายังไม่ได้ให้เหตุผล
เห็นเขาว่าแจ้งว่าแจ้งไปแล้วสองหมายอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็ เขาไม่ได้บอกอะไรเลยเพราะว่าเราก็ไม่ได้เห็นฉบับนั้นน่ะเราเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปยังไงคือเราก็งงเหมือนกันว่าเราโดนหมายจับได้ยังไงอย่างเงี้ย
แต่ก็บอกว่ายื่นมาแล้วสองครั้ง
ใช่แต่ยื่นมาแล้วสองครั้ง
แต่ได้จริงๆกี่ครั้งครับ
ครั้งเดียว อืม
ครั้งเดียวแล้วก็ไม่มีหมายด้วย
แล้วก็ครั้งเดียวก็ไม่มีหมายด้วย
มีแต่ให้ถ่ายบันทึกข้อความ ขอความร่วมมือจากสภ.พระประแดงไปยังสภ.ที่จังหวัดปทุมให้ช่วยส่งหมายแค่นั้นเองแต่ไม่มีหมาย
ใช่
อาจารย์
ไม่มีการวางหมาย
อาจารย์ครับในส่วนนี้เราสามารถที่จะขอดูการออกหนังสือราชการของสภได้ไหมว่ามีการออกหมายเรียกของเราจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ก็กำลังรออยู่ตอนนี้มันอย่างว่าผู้กำกับเขาว่าป่วยวันนี้ นะป่วยไม่มา
อืม
ก็เลยยังไม่รู้เดี๋ยวก็พยายามจะคุยกับเขาจะให้ดูได้แค่ไหน แต่ถ้าไม่ได้มันก็มีขั้นตอนกระบวนการอยู่แล้วผมก็จะไปร้องที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกระทรวงยุติธรรมคณะกรรมการสิทธิ์ เอ่อการมาธิการกฎหมายเอ่อการมาธิการปปชของท่านเสรีพิสุทธิ์
อืม
ก็เดี๋ยวก็เป็นขั้นต่อไปรอดูก่อนว่าเขาจะเอายังไง นะครับแต่
แสดงว่าหลังจากที่อาจารย์ได้ดูหมายจับแล้วเนี่ยครับผมอาจารย์ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาใช่ไหม
ปฏิเสธหมด
อืม
เป็นการแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตเป็นเรื่องจริงหมดเรื่องที่เกี่ยวคุณเนี่ยอัจฉริยะเป็นเรื่องจริง
อืมแล้วทางน้องเหมียวครับ
ค่ะ อันนี้ถาม
พอได้ดูข้อหาแล้วเราแบบปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเหมือน
อืม
ปฏิเสธค่ะเพราะว่าก็ไม่ได้
กันใช่ไหม
พาดพิงเลยไม่ไม่มีเจตนาที่จะพูดถึงพี่อัดหรือผู้เสียหายเลยค่ะ
เนื้อความที่คุณอัดเขาบอกว่าพี่หมิวหมิ่นประมาท อันนี้คือยังไงคะที่เขาแจ้งมา
ไม่มีเลยค่ะเป็นตั้งตอนนั้นอะ
ตั้งคำถาม
ตั้งคำถามว่าเกี่ยวกับคิดมีความคิดเห็นยังไงกับแม่กับแตงโมว่าให้ไปตรวจ ดี เอ็น เอ แค่นั้นเลยไม่ได้มีพาดพิงอะไรถึงพี่อัดเลย
ตอนนี้ความรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกเสียใจตรงที่แบบ ครอบครัวมารับรู้เรื่องของเราว่าเราเราโดนหมายจับ ทั้งทั้งที่ไม่รู้เรื่องนะเราเขาก็เลยแบบ เออทำไมต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ด้วยแล้วทำไมต้อง อืม
อยากฝากอะไรบอกพี่อัดไหม
ก็ มันทำให้นักข่าวไม่ ไม่กล้าพูดในสิ่งที่แบบ คือเขาทำตามหน้าที่เขาไม่ได้มีเจตนาที่จะ ไปพาดพิงถึงพี่อัดเลย ต่อไปนักข่าวหรือว่าสื่ออื่นๆจะถามอะไรก็เกรงกลัวหมดเพราะว่าไม่รู้จะโดนหมายจับตอนไหน อยู่เฉยๆก็โดนหมายจับอาจจะโดนเข้าคุกโดยที่ไม่รู้ตัวเลยก็ได้ก็อยากให้พี่เขา
คือจริงๆไม่
ทำตามขั้นตอนมากกว่านี้
ไม่ไม่ควรไปแจ้งความเด็กนะ
อืม
เออไม่ควรอย่างนักข่าวเนี่ยเราไม่ควรไป เพราะว่านายอัจฉริยะเนี่ยก็ได้ประโยชน์จากสื่อนะไปไหนมาไหนก็แจ้งหมายข่าวเอาผู้สื่อข่าวไปทำข่าวคือไม่น่าไม่น่าเอ่อมาแจ้งความน้องเขา คือแจ้งความผมคนเดียวดีกว่า นะไม่ควรเลยมันเป็นการผมดูแล้วมัน ทำให้ถูกตั้งคำถามว่าเป็นการปิดปากสื่อหรือเปล่าเพราะการตั้งคำถามเนี่ย มันเป็นหน้าที่ของสื่อสื่อก็ต้องเป็นปากเป็นเสียงนะครับ